ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ โดยก้าวแรกนะครับของวิกฤตการณ์ทางการเมืองนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ โดยในวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ รัฐบาลนะครับของนายอภิสิทธิ์นะครับ ได้ทำการประกาศยุบสภาครับ และในอีก หก วันต่อมานะครับ ในวันที่ สิบหก นะครับ พฤษภาคม ในปีเดียวกันนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้ทำการเสนอนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับที่หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ อย่างเป็นทางการ และได้แสดงวิสัยทัศน์นะครับ ต่อที่ประชุมพรรคครับ จนทำให้ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ แม้จะเหลือเวลาการเลือกตั้งนะครับ เพียงแค่ สี่สิบเก้า วันก่อนการเลือกตั้งครับ และในเดือนต่อมานะครับ ในวันที่ สาม กรกฎาคมในปีเดียวกันครับ พรรคเพื่อไทยนะครับ ได้ชนะการเลือกตั้งนะครับ โดยได้ที่นั่ง สองร้อยหกสิบห้า นะครับ จาก ห้าร้อย ที่นั่ง และทำให้นะครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงนะครับ คนแรกของประเทศไทยครับ
ความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงแรก พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังยิ่งลักษณ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี การเมืองไทยเริ่มมีการแบ่งขั้วที่ชัดเจน ฝ่ายสนับสนุนรัฐบาล เสื้อแดง ประชาชนในต่างจังหวัด ฝ่ายค้าน เสื้อเหลือง กลุ่ม กปปส และนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ความขัดแย้งหลัก ความโปร่งใสของนโยบายรัฐบาล การเชื่อมโยงกับอดีตทักษิณ ชินวัตร ทำให้เกิดการชุมนุมและการประท้วงหลายครั้ง ความตึงเครียดทางการเมืองเพิ่มขึ้น สถานการณ์นำไปสู่วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่รุนแรงในปีถัดมา ร่างกฎหมายนิรโทษกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ที่กระทำความผิด จากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประชาชน หรือที่รู้จักกันในชื่อ ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอย ซึ่งเสนอโดยนักการเมืองฝ่ายเพื่อไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนิรโทษกรรมบุคคลที่กระทำความผิดทางการเมืองในช่วง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ร่างกฎหมายนี้ก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง จึงถูกยับยั้งไปในที่สุด
การชุมนุมและการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาจัดการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กปปส ม็อบนกหวีดจัดชุมนุมใหญ่ห้าแห่ง เช่น อนุสาวรีย์ชัย สี่แยกราชประสงค์ สี่แยกปทุมวัน สี่แยกอโศก สวนลุมพินี ปิดล้อมสนามกีฬาไทย-ญี่ปุ่น ปะทะกับเจ้าหน้าที่ มีผู้เสียชีวิตอยู่สองราย และบาดเจ็บหลายราย การสมัครรับเลือกตั้งเป็นไปอย่างยากลำบาก ยี่สิบแปด เขตไม่มีผู้สมัคร ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ สอ องพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโมฆะ กปปส รณรงค์ชัตดาวน์กรุงเทพ กดดันรัฐบาลโจมตีประเด็นต่างๆ เช่น นิรโทษกรรม นโยบายจำนำข้าว พระราชบัญญัติกู้เงินสองล้าน สองล้านล้านขัดกับรัฐธรรมนูญ การล้มรัฐบาลและรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ จัดตั้ง กอ รส ควบคุมสื่อและตรวจสอบอินเทอร์เน็ต วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชุมตัวแทนฝ่ายการเมือง องค์กรอิสระ หาทางออกไม่สำเร็จ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คณะคสช นำโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทำรัฐประหารควบคุมตัวผู้เข้าประชุม ยึดอำนาจจากการปกครองและรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดลง ยกเว้นหมวดสอง วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภามีมติเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี
โครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้ง สาม กรกฎาคม สองห้าห้าสี่ ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ฝ่ายค้านและขบวนการนอกสภา พรรคประชาธิปัตย์ กลุ่ม กปปส และมวลชนเสื้อเหลือง กลุ่มสนับสนุนรัฐบาล กลุ่มคนเสื้อแดง มวลชนต่างจังหวัด องค์กรอิสระและศาล ศาลรัฐธรรมนูญมีบทบาทสำคัญ เช่น วินิจฉัยการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด เป็นโมฆะ กองทัพมีบทบาทตัดสินชี้ขาด ประกาศกฎอัยการศึกและรัฐประหาร วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด
การเลือกตั้งทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเหตุการณ์สำคัญดังนี้ หนึ่ง การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยขึ้นสู่อำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น สอง การชุมนุมมวลชน กปปส ต่อต้านร่าง พรบกฎหมายนิรโทษกรรม และนโยบายจากรัฐบาล สาม การใช้กลไกศาลหรือองค์กรอิสระ การตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ การรัฐประหารให้กองทัพยึดอำนาจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเจ็ด ข้อสังเกต ความขัดแย้งแบ่งขั้วรุนแรง ระหว่างกลุ่มเสื้อแดง เสื้อเหลือง และกลุ่ม กปปส สอง กลไกเลือกตั้งไม่สามารถแก้ปัญหาความชอบธรรมทางการเมืองได้ และ สาม สุดท้าย อำนาจกลับไปอยู่ในมือกองทัพ วงจรการเมืองไทยยังไม่หลุดพ้นจากการเลือกตั้ง ความขัดแย้ง และอำนาจรัฐประหาร